จ้างมา500 บาทต่อปี ครับฮะยังไม่ใกล้สิ้นปีแล้วรับโบนัส500ละหารเท่าไหร่ไม่รู้นะ ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ ไปขายขนมจีบหน้าเซเว่นบ่อยแม่น่าจำผิดคน นะเป็นข่าวลือขอบคุณครับ ให้ซ้ำๆด้วยขอบคุณครับ มีคุณลุงคนหนึ่ง คุณลุงฝากมาให้ขอสามเมืองพิจิตรด้วยกับเลข45 45 70เอารู้ได้ไงแม่ เมาหลับไปแล้วมั้งป่านนี้นะครับขอบคุณคุณลุงด้วยนะครับที่ซื้อลอตเตอรี่มาให้นะฮะ หลับยังครับคุณลุงคนนั้นอยู่ไหน ขอสาวงามเมืองพิจิตรด้วยเดี๋ยวลืมเอาให้ลองให้ฟังสักรอบหนึ่งแล้วกัน สาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมอง ไอ้หนุ่มบางทองลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิดอยากบอกรักเธออยากเจอยอดฮิตอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง ลุงได้ฟังป่ะไม่รู้ ลุงบอกว่าไปตีจระเข้แล้ว พรุ่งนี้เดี๋ยวเราดูข่าวแล้วกันนะฮะ โอเค ได้ฮะสักครู่ฮะ ไม่ได้จะคุยกัน ไม่มี ดื่มน้ำด้วย
เดี๋ยวให้ห่าง แม่ถ่ายหนูหน่อยนะ
เห็นรูปตัวเองอยู่ตรงด้วยรู้สึก
อันครับ อันครับ
ขอบคุณครับ
ใบนี้ให้งานวันนี้
ให้งานวันนี้
อันนี้ให้ค่าปลื้มใจที่ถ่ายแมกกาซีน
ขอขอบคุณครับค่าแมกกาซีนด้วยขอบคุณครับ
ถ่ายละอ่ะถ่ายรูปหน่อยอ่ะ
เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าพี่อั้นเหรอ
ไปก่อน หนูถ่ายรูปกับป้าหน่อย
ได้ครับ โอเค ขอบคุณครับ
ต้องอันนี้แม่ถ่ายให้
ขอบคุณให้ด้วยครับจ้ะ ถ่ายให้แม่ด้วยเขาบอก
แม่อ้อยหน่อย
มองกล้องมองกล้องด้วย โอเค ขอบคุณครับมาต่อเลยจ้ะ
แม่อ้อยมีของคุณตุ้มค่ะเดี๋ยวส่งมาให้หนู อ๋อได้ได้ แม่ส่งมาให้หนูด้วย
ไม่เหนื่อยละจ๊ะให้พักไม่พักนะ มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะทุกข์ในหัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์เนมก็ใส่ให้เขาตามทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มแกล้งทุกอย่างมันเป็นคู่จิ้นเล่นกันจนชินกันเลยมีคนนินทา มันก็เลยเป็นข่าวที่คนเขาให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไห เขาก็หันมาสบตาแต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเลยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเลยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักใสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า มันก็เลยเป็นข่าวเป็นคนเขาให้ฉายาให้เราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้แต่วันไหนหัวใจยังไงก็เธอคนดี อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลัดใสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเลยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เล ยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจะฟ้าเทวดาพลักใสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า ขอบคุณนะ